สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหา คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากปลูกมะนาวครับแต่ดินที่บ้านกับ ดินไม่ดีนะครับหรือว่าดินแข็งปลูกกี่รอบก็ตายนะครับวันนี้นะครับผมได้ ค้นพบวิธีที่จะทำให้ เราสามารถปลูกมะนาวได้ในพื้นที่ที่ดินแข็งครับอย่างเช่นดินลูกรังผสมหินอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถปลูกได้ครับซึ่งบ้านผมเนี่ยก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถทำให้มะนาวเนี่ยสามารถปลูกที่บ้านเราได้ครับ มะนาวนะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในครัวเรือนนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะเอาอย่างอื่นมาทดแทนได้นะครับอย่างถ้าเราใส่น้ำส้มหรือน้ำมะนาวเทียมเนี่ยมันก็จะไม่มีกลิ่นหอมของมะนาวครับรสชาติมันไม่สามารถแทนกันได้แล้วแต่ละบ้านนะครับก็น่าจะปลูกไว้ในกระถางหรือในไหนสักหนึ่งต้นครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับมาดูดินที่บ้านผมก่อนครับ อันนี้ผมซื้อบ้านจัดสรรนะครับแล้วดินที่เขาเอามาถมเนี่ย มันเป็นดินแบบนี้ครับ ดินที่มีหินนะครับเนี่ยทั่วไปเลย แล้วก็เป็นดิน ลูกรังผสมหินนะครับ ซึ่งมีความ แข็งและแน่นมากนะครับขุดในจอบแทบขุดไม่ลงเลย ผมเคยเอา ต้นมะนาวนะครับตอนกิ่งมาปลูก ซึ่งบ้านผมเนี่ยมีสวนมะนาวเองนะครับผมก็ตอนกิ่งมาปลูก ซึ่งผมได้เคยตอนมาเยอะเลยครับ แต่ว่า มาปลูกแล้วก็ตายนะครับ แล้วก็เคยนำต้นใหญ่เนี่ยที่เราเห็น หลุมๆตรงนี้นะครับ ผมขุดต้นใหญ่มาเลย นะครับต้นที่โตแล้ว แล้วก็ริดใบริดอะไรมาแต่งล้อมมาเรียบร้อยนะครับ ขุดหลุมตรงนี้เลยนะฮะ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย แล้วผมก็ซื้อดิน อย่างดีๆมาใส่เลย สุดท้ายก็ตายครับเพราะว่าลักษณะของมันก็เหมือนกะละมัง ใช่ไหมครับคือดินข้างนอกมันแข็งเวลาเรารดน้ำหรือฝนตกมากๆน้ำมันขังอยู่ในหลุมนะครับมันฉ่ำอยู่ในดินที่เราใส่ ทำให้รากเน่าแล้วก็ตายครับ แต่วันนี้นะครับนี่ คือผลงานที่ ผม ได้ ทำให้ปลูกมะนาวสำเร็จครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะบอกเพื่อนๆว่าให้เพื่อนๆ เอาเม็ดมะนาวที่เรากินเนี่ยแหละครับ ใช้เมล็ดนะครับเอามา ปลูกครับ พอเราใช้มะนาวเราก็ขุดหน้าดินสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝังไว้ ให้เขางอกออกมาเป็นต้นครับ เพราะว่าการที่ เขาเพาะด้วยเมล็ดนะครับ เขาจะมีรากแก้วครับ รากแก้วเขาจะแข็งแรงแล้วก็สามารถชอนชัยไปในดินได้ แล้วมันเกิดความแข็งแรงในต้นเขาเนี่ยครับ ลองดู ต้นนี้เนี่ยที่ปลูกมาเนี่ยมีทั้งหมด4ต้น นะครับ ก็โตเรียงๆกันมานะครับ ต้นไม่ถึงปีครับ ถ้าปลูกด้วยเมล็ดเนี่ย มันก็จะกลายพันธุ์ใช่ไหมครับ เราอยากได้พันธุ์อะไร นี่ครับ ให้ทำวิธีนี้ เอากิ่งพันธุ์ดีครับ มาเสียบยอด นี่ครับ เสียบยอดติดแล้วเห็นไหมฮะ ใบจะไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่ใบต้นที่เพาะเมล็ด นี่ครับ ใบต้นพันธุ์ดีที่เราต้องการ พันธุ์อะไรเราก็ค่อยมาเสียบยอดทีหลัง นะครับ ถ้าลักษณะนี้เนี่ย จะทำให้ต้นมะนาวที่เราปลูกเนี่ยไม่ตายครับ เพราะเขาจะแข็งแรงมาก เนี่ยครับ ผมก็อยากแนะนำเพื่อนๆครับสำหรับคนที่ ปลูกมะนาวไม่สำเร็จนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่มันปลูกไม่ได้ อย่างเพื่อนๆคิดว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ปลูก ลงวงขอบนะครับ วงขอบซีเมนต์เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ อันนี้นะครับคือต้นที่ ปลูกในวงขอบซีเมนต์ นี่ครับ แต่ก่อนมันไม่มีต้นกล้วยนะครับ ตอนนี้มันมีต้นกล้วยแล้ว เพราะว่ามันปลูกแล้วมัน ไม่ออกผลครับ แล้วใบมันก็เหลืองๆเนี่ย ใบจะเหลืองๆแบบนี้ อันนี้ผมเอามะกรูดนะครับเนี่ยมาเสียบกิ่งไว้ด้วย นี่ครับ ที่บ้านผมเนี่ยมันปลูกไม่ได้จริงๆครับ ปลูกในวงขอบ นี่ครับ เราใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดี แต่ว่ารากเขาพอมันไปชนกับ พื้นดินที่แข็งนะครับ มันก็ไม่ไปต่อทำให้ต้นหยุดชะงักครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นการแก้ปัญหากับเพื่อนๆที่เจอปัญหาแบบนี้ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ